มาแต่ทางทุ่งนาบ่ มาแต่หุ่นบ่
เอาย่างอยู่ครับ
โอ้จะไป
เพราะไปหมู่บ้าน ไปหมู่บ้านมื้อนี้ผมมาหาตาโดยเฉพาะ <laughs>
จุดธูปเลยที่ไหนทั้งบน จุดธูปทั้งบนนะทาง
ตัวตัวเดียวกันเลยดิ
หมู่บ้าน นะ
ตัวเดียวกันกับตัวนี้เลย
เดียวกัน
สวัสดีครับผมกบนาครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงครับ บ้านคุณตากันหาครับสถานที่ต้นที่ว่าผม นั่งอยู่นี่คือ เป็นพื้นที่ของอำเภอภูสิงห์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับแต่ว่า บริเวณนี้คือ เป็นบ้านของคุณตากันหาครับ กระท่อมที่ผมนั่งอยู่นี่คือกระท่อมหลวงปู่สวงที่ว่าหลวงปู่เราเคยมาพักเคยมานอนเคยมาอาศัย หลายๆคลิปที่ว่าผมเคยมาเนาะหลายๆคนก็ เคยฟังประวัติเราแล้วแต่ว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามาเข้ามาเบิงอาจจะบ่ฮู้ คุณตากันหาเป็นเจ้าของบ้านครับเป็นเจ้าของกระท่อมแล้วก็ คุณตาเราอายุสิเก้าสิบละแล้วก็ดูแลหลวงปู่สวงตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีที่แล้วครับ มื้อนี้ผมกลับมา หาคุณตากันหาทุกงวดครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมผมบ่ได้มาครับเพราะว่าผมติดงานแม่เลยบ่ได้มาหาเรา ผมบ่ได้มา เลขเข้าไปแล้วครับสามตัว ห้าศูนย์สี่ แต่ว่า อันนั้นคือเลขของของของตาเลยครับที่ว่าตาเราเขียนไว้เรามักคือห้าศูนย์สี่แต่ว่ามีเลขธูปของ คนเพิ่นมาขอโชคกับหลวงปู่อยู่ในกระท่อมแห่งนี้คือเพิ่นจุดธูปได้ ศูนย์ห้า เลขสามตัวน่ะบ่ฮู้ครับแต่ว่าเพิ่นจุดได้ศูนย์ห้ามันออกเลขบน งวดนี้ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้านี่เพิ่นจุดแล้วครับเพิ่นจุดต่องวดแล้ววันพระวันพระที่ผ่านมาเพิ่นจุดไว้แล้ว ตาเราก็บอกว่าให้ผมมาเบิ่งเลขธูปของเพิ่นเพื่อมันจะออกเลขบนอีกก็ได้ ลองพิจารณามั้งครับเพื่อสิได้โชค เนาะดวงอาจจะสมพงษ์กันโชคอาจจะชนกัน เลขตัวนี้อาจจะชนกันตรงกันก็ได้เดี๋ยวเราลุ้นครับว่าเลขธูปที่ว่าเพิ่นจุดไว้เนี่ย จะ เป็นเลขใดแต่ทีเนี่ยคือที่ผมแนมเห็นเลขธูปนี่คือ เลขธูปมันหมุนครับปกติเลขธูปจะอยู่จังสีเนาะเป็นเป็นตัวเลข แต่ว่าที่ว่าที่แนมอยู่นี่คือเลขธูปหันหลังให้ เดี๋ยวผมจะขยับเลขธูปให้ทุกคนได้เบิ่ง ผมก็ คิดว่าบ่แน่นะครับอาจจะออกอีกก็ได้ เดี๋ยวท้าลุ้น ของตัวเนปูเดอร์ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนะครับ เลขธูปคนที่ว่าเพิ่นถือเลขงวดที่แล้วศูนย์ห้า งวดนี้เพิ่นจุดไว้ครับเพิ่นจุดไว้ ได้หลายมื้อละ ประมาณ วันพระ วันพระมื้อวานก่อนนะครับ เพิ่นมาเพิ่นมาจุดไว้หลังจากวันพระ ตาเราบอกว่าให้มาเบิ่งเพื่อมันจะออกอีกงวดที่แล้วเราได้ศูนย์ห้าครับเป็นเลขบน งวดนี้ ลองมาสังเกตเบิ่งครับว่าเพื่อเพื่อเราสิให้โชคอีก ถูกมันกลับเลยครับสังเกตบ่ ถูกมันกลับไปอยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะหมุน หมุนถาดเนาะ หมุนตัวนี้ ให้โชคเด้อหลวงปู่เด้อ กระท่อมหลวงปู่สวงบ้าน ตากันหาครับ ดีเดดีแต่ว่าบ่แตกเนาะอันนี้เพิ่นล้มมากสิครับ เอ้า <laughs> เห็นปะ เห็นเลขปะครับ สองสี่หนึ่ง เลขถูกสองสี่หนึ่งครับ เอาละเด้อเว้ยนะ <laughs> อะไรอ่ะสองสี่หนึ่ง เรียนนี่บ่ปู สองสี่หนึ่งนะครับสามตัวเลย
อืมมันสิล่มมันก็บ่ล่มมันมีหยัง
ค่าค่าตัวนี้ขังไว้อยู่ครับ
เออ
เลขถูกที่ว่าเพิ่นจุดได้ครับวันนี้สองสี่หนึ่ง อ่าชัดๆเลยครับ เห็นนะ นะครับ สองสี่หนึ่งหรือสองสี่เจ็ดเนาะ ก็ลองพิจารณาครับงวดที่แล้วเพิ่นถือเลขบนนะครับศูนย์หางวดนี้เพิ่นจุดไว้วันพระเหมือนกัน ได้สองสี่หนึ่งครับ สามตัวเลย ขอโชคให้กับทุกคนในหลวงปู่ กระท่อมหลวงปู่สวงครับบ้านคุณตากันหาครับ ถ้าใครมีโอกาสครับลองว่ากราบไหว้ขอโชคขอพรกับหลวงปู่เลยครับ สามตัวตรงๆศูนย์ห้า นี่ครับเลขธูป อันนี้คือ ผมมากับเลขธูปจะอยู่ลักษณะสิครับเห็นไหม จะหัน หันหลังให้ เดี๋ยวผมจะขยับอีกรอบหนึ่ง เลขธูปลมแต่ว่า บ่ลมนะเพราะว่าค่า ค่าเลขธูปข้างหลังยังอยู่ครับ นะครับเลขธูป สามตัวชัดแจ๋วเลยครับ นี่ครับ เลขธูปชัดแจ๋วเลยสองสี่หนึ่งครับ เลขธูปสองสี่หนึ่ง ทุกคนอาจจะเห็นตัวสุดท้าย บ่ชัดเนาะแต่ว่าเป็นเลขหนึ่งครับ สองสี่หนึ่งหรือสองสี่เจ็ดนะครับ ชัดๆเลย งวดที่แล้วเพิ่นได้ศูนย์ห้าเลขบน งวดนี้เพิ่นจุดได้สองสี่หนึ่งนะครับเนี่ย แต่ถ้าผมสิเอาเลข เอาไอ้ธูปข้างล่างออก ผมก็ยันเลขธูปล่มครับ เลยบ่ออก นะครับอ่า ชัดๆครับสองสี่หนึ่ง น่าจะเห็นนะครับเนาะ นะครับสองสี่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาหาออกเลยนี่อาจจะเป็นไปได้เด้ ผู้เพิ่นโชคดีงวดที่แล้วงวดนี้เพิ่นก็ อาจจะให้โชคอีกก็ได้ครับ ทุกคนเห็นเลขนี่นี่โคดเทียนบ่ เห็นเลขนี่โคดเทียนขาวๆบ่ เหมือนคล้ายๆตัวเลขเนาะ หาสอง หาสองอย่างนะ เลขนี่โคดเทียน นี่นี่เทียนนี่มั้เห็นในเทียนมั้
อืม
ดำๆนั่นหาสองเนี่ย
ห้าเจ็ด
หาหยัง หาเจ็ดบ่ หาเจ็ดแปดบ่ ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดแปดหรือห้าหนึ่งแปดหรอ
อืมเห็นบ่นี่โคดโคดเทียนครับ เหมือนกับเทียนไหลออกมาแล้วดำๆติดอยู่ ลองหลุนนะครับเด้อนี่
คืออะไร คือแล้วก็ เริ่มตี หลวงพ่อจะมาหลวงปู่แล้วใบ ใบแล้วดี ที่ถือก็บ่ถือว่าแต่หุ่นว่าแต่มือ ถือก็บ่ถือ แล้วใบแล้ว
ให้ทุกคนมีโชว์นะครับ กับหลวงปู่สวงกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านคุณตากันหาครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า หวังว่าปู่เราจะให้โชคเนาะหลังจากที่ว่าเขาพรรษาพระแรกพร้อมครับ งวดที่ผ่านมาเราจะให้ศูนย์หาเป็นเลขบนงวดนี้ เลขธูปที่ว่าผมเบิงปู่เราอาจจะให้เลขบนอีกก็ได้ เลขธูปย้ำอีกรอบนึงครับ เพิ่นขอโชคต่องวดงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ห้างวดนี้เพิ่นจุดธูปไว้ ได้ สองสี่หนึ่งครับ ให้ทุกคนมันมานะครับ